วันนี้มีอบรมออนไลน์ฟรีโปรแกรม CapCut ที่ศรีกรุงสาขาพระรามเก้า โดยตัวจริงทางสื่อออนไลน์ดลใจมีเดียพลัสบริษัทลูกของเรา ไปฟัง เอ็ม ดี พูดถึงคอร์สวันนี้ค่ะ
นั่นคือเรื่องของภาพกราฟิก สำคัญมาก ภาพกราฟิกถ้าไม่ถ้าเราทำเองเป็นนะพี่ โอ้โห พี่เอารูปตัวเองใส่ไว้เสร็จปุ๊บ เอา Product ผลิตภัณฑ์หรืออะไรก็แล้วแต่ใส่ลงไปปุ๊บ พี่ทำการตลาดทุกอย่างออนไลน์ได้เอง ก็อยากจะฝากพี่ๆว่ายังไงฝากติดตามทั้งศรีกรุงโบรกเกอร์ด้วย แล้วก็ทั้งดลใจมีเดียพลัสด้วยว่าเราพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้นายหน้าของเราเก่งขึ้นในทุกๆด้านและทุกๆวันกันเลยอีกหน่อยเราคงตึกศรีกรุงใหม่เสร็จอ่ะคนอาจจะเป็นร้อยคนไหมครับ